บัดข <mile> ึ้นโค้งบัดขึ้นเครื่องขึ้นยังอยู่ทั้งเชิงนี่ก็จะได้มาช่วยเพิ่นอยู่บนอ๋อยังว่ามาได้เนาะได้แกนปูบ่ตัวนี้นี่ยแกนปูอ๋อบัดจีบแผ่นเนี่ยมันเปลี่ยนเจ้าบ่เปลี่ยนมือบ่ พแพร์เต่งหน้างามแท้พแพร์เต่งแหงนะฮะอยากเป็นผู้สาวนะนี่บ่อยากเป็นผู้สาวนะนี่อายบ่การสบายดีสบายดีนออ้องพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตทุกคนเนาะเบิร์ตมองสุบอลว่าจะเป็นพี่นอ้องทางฝั่งลาวเนาะ กับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเพี้ยนึงมาพบมาพ่อกับช่องยูทูปของวัยผิงชายใจกันด้อยอีกขึ้เก่าคือเดิมน้องเพียงเนาะเพิ่มเติมก็ยังอยู่กับทีมงานทางคูมือคูเว้นน้องเพียงเนาะกะว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวหรือฝั่งไทยเมย์เมอฟซีอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเลยกกับสบายดีสวัสดีเพี้ยนึงกัเข้ามาเบิ่งมาชมน้ำกันหรือคอยให้ยกำลังใจบ่เวียงน้องเพียงเนาะกัขอขอบคุณขอบคุณในหลายทุกทุกคลิปน้องเพียงเนาะทุกการกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวาจะเข้าไปอัปเดตทางแฟน ทางเคนกบไม้แต่ก็น้องไม้เป็นองมานั่งอยู่หันแต่แจ็คสเปกามาหาน้องจ้อยน้องเพ็งเนาะังไดีก็มาเบิ่งชมกันพี่น้องมาซีก่อนพี่น้องโอ้ลมซับพี่น้องเป็นเอาสั่างกระึ้นลมชับออากาศมันลมพี่น้องจมแห้งตอนแรงเน่ะเพิ่นงมาพัชย์ย้ายใหม่ตัวขึ้นน้องไม้นพี่น้องจะเห็ดไปเรื่อยๆนะเดินเห็ด แต่ก็ให้มันเป็นรูปเป็นร่างแต่จังสิแบ่งกันแบ่งคนกันอกบใหม่แล้วพี่น้องกับฟองเทีอนออกมาอกบไม่แป้นแต่มือนี้เนาะบายดีเด้อกบแป้นบ่ม,มือนี้กบแป้นบพี่น้องเลยเอาเพิ่นกัน เียบบเลยงามถัดเนาะพี่นออนองใช้หมอมอปได้มาบ่หมอมอน่ะบ่เออเาเนาะมาแด้วพี่นอ้นองผพี่นางเลยตัให่กันตัวใดเชื่พี่เน,นาะที่ว่า ขีพุ่นมันนึ่คือว่าร้ายเติบขีเดือยมันนึ่งโอ้ทางหมอมอเข้ามาเลยสบายดีเ้อะโดยโดยมาทางไหนมาทางสียาุ๊โอ้ขี่บ่อปลาได้มาเห็นไหมน้ำกันแน่นแน่นอยู่ันนไปวี้เ อ๋อแบบผ่านเปลี่ยนกันเนาะนอ๋อเลยแบบอันช่องมือวะอีกช่องมือแล้ววะอีกมัน,นี่มือววม,มันเป็นไม่แป้นเนะาะพมกขะเป็นหน่าน,น่นเนนป็นไม่แป้น,นี่ยมันกหนาด่ยไปกไปยเลย ไกลหรอกมันหฮมมันมือเนาะมันหฮมมันกับโบฮอนแน่พี่นอ้องมันลมโดยไวยแล้วเดี๋ <c oughs> ยวแบปว่าวกบกบหง ขึนโค้งบัดขึ้นเครื่องขึ้นยังอยู่ทั้งเชิงนี่ก็จะได้มาช่วยเพื่อนอยู่บนอ้ยังว่าไม่ได้เนาะได้แฟนปูว่าตัวนี้เนี่ยโอ เราขึ้นชิแพนเลยโอ้เป<อ>ิดชิแพนเมนเ,เปลี่ยนเจ้าบ่เปลี่ยนมือบ่บนกันเบิงเป็นพาเป็นปูยุ้มกันตัวนี้อน้าเนาะขึ้นชองงานนี่ Ná nè Tụi bang cà bang Ờ, oh. oh. hai bảo phần phân chuồng nó no? ชุงเอาขึ้นชุงก็ได้บ่ไม่เห็นบ่มันเลือกวันเกิดบ่คนต่ำคนชุงนี่ยม่เห็นบ่ผัวเกี่ยวนะ โอบใหม่อยู่เดี๋ยวเมาจีบต่อมาหาทางเจ้าของเฮือนก่อนกระหนออกมานั่งเด่นกลับมาทางนี้ก่อนจังหน่อยเออพี่น,อน้องไงหาทางนี้ก่อนอึบอึบอึบสบายดีน้องนิวสบายดีน้องนิวฮะน้องกลับมานั่งเด่นงอมแงมง มันยังผู้นั้นคือเฮ็ดคักแค่น่ะฮะอ๋อมาพี่มาพี่มาพี่อ่าเด้อผู้แต่งหน้างามแท้วะผู้แต่งหน้างามแท้แพ้แต่งเห็นนะฮะอยากเป็นผู้สาวน้าหนิบ่อยากเป็นผู้สาวน้าหนิไอยบ่ไายบ่เออผู้แต่งหน้าเออ ไป้เต่ไงไหเราเจ้าบอลหมือย <c oughs> เป็นอยากไล่ไปชันปะเออเป็น,น,านออมาเต่งเออเลยพาลูกออกมาเด่นอยู่แบบนี้แล้วมันจังโมมีเรื่องให้คิดเขาอ,ออกมาอยู่นอกสิสบายสบายาใจเขาเออคือได้ยินน้องเทว่าพอบริมาเลยบะ ยังไปอยู่เดี๋ยวนี้กไงเอ่อบ่คอยอยู่พี่น้อาไ้จนเท่าเบิดเงินปันกันพุ่นน่าตะเบิงเนาะเบ็ดแล้วมเช้านี้มาหน่อยหนึ่งมาขอเงินบอกโอ้ยังคอยยื้อเอ่อจะไปให้แล้วแล็บบัน

มันออกมาพี่ิดทำนั่งกับเรา็บ่มีทางกินบมีนั่งกับสีมาบนกับลูกอีกขึ้นเขาแค่น่เบิ่งทางเชิทางเลยมาด้ขยันลื่นนถ่ายการกินข่าวกินน้ำนะว่าออกออกมากินแล้วได้ยังกินมือน Càng làm ai lâu. Càng nó mãi kín ngon nói, honey, đấy kín ngon ngon. Kín ngon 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 มาจากชาวไข่แน่ได้เป็นไข่นโดยไข่แน่แล้วอืมสียาบอกกินยากินยาเอาโ,โอ้อามาเห็นไทยแล้วโอเคเรามาเห็ดเรียกอยู่มันจะบอกช้อนน่องอันน,น,น้นั่นอะไรมันสีนั่น หาเงินไวบัตรออออกมาอยู่เฮื่อนอยู่แต่เฮามัน pues ก mm ็ส nah ีสบายเฮาได้พอมีเงินให้ต้นให้โตเพิ่นเก็บนำกลางบ้านหั้นยากะมันก็สีง่ายเอามาแล้วบอกมูนะย่เห็นหมูให้เงิน่มง่เห็นลมาวนีก็บอกให้เอาเพื่อสิบ่ตัวบ่บ้าน อ oh. ๋อเพื่อนเอาเงินไปแล้เหรอเนาะว่าสิเอาหมูมาส่งไปเอาพัดหมูมันบ่เห็นไปหากินอ๋อมือมือนั่นนะไปเอาเอง <Yeah. S 2> แต่บ่เห็นหมูวันนี้เพื่อนมาเพื่อนสิมาส่งให้ใจว่าสิให้คุณเจ้าไปเอาเองอีกไปจ้างเนาะทางเบิ้งเพื่อนเจอเป็นบ่มีเวลาเพป็นยังมาว่า กะเ่อไ้ออกมาอยู ns, ่พี่เดวเขาเห็ดพวกยังอยู่พี่แเดวใครในยยูมันอยู่ไกลแต่กี้ก็เคยเด้อย่างยูตินออกมาใช่เจาก็ต้องขังบ่เบียงขังไ่ได้ปล่อยบ่โอว่า บางหมู่บ้านก็เห็นแบบรูดเดล่ลายอยู่หมู่แถวนี้คือว่าได้เขาเริ่มมีสวนมีอย่างายแล้วเนาะแต่มันไปรูดของหมู่มันบยยน่ดได้ะอะนะแ่้วจะขี่รถแดนแลอวจกขี่รถได้เนรอไปหนูรถที่เด็ดเล็กน้อย กำลังแบบโล่กำลังคิดดือ,อมันใหญ่มันใหญ่กว่าเราค่ปรุ่นน้อยรุ่นหนึ่งนะ่ะมันสีนั่นอยู่มันใหญ่โพด จำไปตึกเบ็ดจำพ่อไปตึกเบ็ดตึกยังนี่ไปน้ำเนาะไปนนข่บัเมาหอมเมาบาัเมาเพนะิรู้พูดอ่ะนะอมเพิร์ลแจกยิงเพิ่นน้องเนาะเออจำมันแจกเพิ่นคือสศิลาบแล้วตอนอนอออั้นเนาะลาบแล้วแบบพอเมาแะไรพอถิ่มตากเลดได้จะเลยอันบักล้าไปน้ำพ่อเลยบ้าน ยันชีนเมนรอบแรงพุ่นแหลอันดุงเราสิได้ย้ายไม่เฮือนเจ้าเปินว่าหดนยินเปินว่ายัน,นเวนรอบแรงเพิ่นชิเอาไม่ตัวยาวขึ้นพวกอุปกรณ์พวกนอ็อตพวกตะปูเพิ่นไปไว้ใช้สามหมื่นม,นะมาเฮือนองดาวบ่ ต่อมาอัปเดตให้พ่อเมียที่น้องเบิ่ง์ดด้วยชิคกี้พาถที่บ่ฮะพี่บ่ได้นะเจ้าหน่ายังน้อยอยู่เอาผ้าแพรมัดไว้นี่ย่านมันนั่นบ่ต้อกไม้โดนมันฉีกแล้วฮะกระตามม่ถึงบ่อ๋ออ๋อกระตามมันจีคือว่าได้น้องเรากับนักเดิบน้องนิวกะ ตาจีเมยมัดไว้เออชิบานยันกันไห้ยันบาลนองตกมลมพี่น้องเลยออกมานอกก็เริ่มลมเริ่มงั้นใค่แต่บาลน,น้องๆมุงลังคาตัวมนันยาวแล้วแล้ว เดี๋ยวเอิ้เขาไปเบิ่งทั้งทางเพ็นมุงนางค่าก่อนบันให้น้องไม้นางเอาลูกยินดีเลยนะสบายดีเดนม้เด้อด้วยยังเอยขี่ว่าไรยูหวนอยอ่นี่ฮขี่ว่าไรยูหัวนิวอันเออแตะน้าอ๋องามนี้เออาออเองนี้ก่อนบอเออเเเงอสร้างเพิ่น night. no. Ok, thôi đi nè nè là tàu nổi. Đó là tàu nổi. Cần có

vậy không là mình bỏ nhé nó đổ phải mà nhủ mình ồ xe lại rồi ทางพุ่นมันต้องคุดออกไปเ้ยบันเบื้องขอบมันให้มันกันน้ำไว้เลยเลยให้มันเป็นคูกันน้ำไว้เวลาเขาจเอาน้ำเขามา ไปอ่าสามสามแผ่นสามแผ่นยังเดืออยู่หาแผ่นเจ็ดแผ่นเราไปเนาะ

พี่ Shepherd น้องเนาะกะสิประมาณนี้เด้อพ่อเมธพี่น้องเนาะเอฟซีฮ like ักแพลงบาสกุลสุคนในคลิปนี้แต่ว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกาบขอโทษขอพ่ายละลายพี่น้องเลยคลิปนี้ก็เสียดาลาพ่อเมธพี่น้องไปก่อนพี่น้องเนาะทางไล่จะดีดีไมแหงบาสกุลสุคนเด้อเน้องเอฟซีฮักแพลงบาสกุลสุคนพี่น้องคลิปนี้ก็ทิ้ลาไปแล้วพี่น้องเลยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบาสกุลสุคนเนาะ